สวัสดีครับ พ่อน้องออยครับ หรือนายจักรภพครับ ครับ ตอนเที่ยงนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ ลงงานคือเก่าครับ ตอนเช้าตัดหน่อกล้วยครับ ตอนเที่ยงมาตัดใบครับ บาดนี้ ตัดใบออกครับ ตัดใบที่มันแก่ๆ แหน่ บ่สมบูรณ์ครับ ตัดใบกล้วย กล้วยไข่ครับ ครับ ตอนเที่ยงมื้อนี้แดดครับ มื้อนี้คือฝนคือบ่ตกบุ นี่มาตัดใบครับ พ่อน้องออยบ่มีเครื่องมือถ่ายวิดีโอ บ่มี ถือเอาครับ พ่อน้องออยมีส่ำนี้ครับ บ่ได้มีขาตั้ง บ่ได้มีอิหยังครับ ถือถ่ายไปนี่แหละครับ บ้านๆ เฮา กะตัดใบกล้วย ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาฟังนำครับ กะบ่มีหยังหลายครับ พ่อน้องออยเอามาให้เบิ่งกิจกรรมยามเที่ยง กินข้าวเที่ยงแล้วครับ รอบเช้าตัดหน่อ ตัดหน่อครับ ตัดหน่ออยู่ทางใต้ หน่อกล้วย รอบเที่ยงมากะแล้วแล้วครับ ตัดหน่อกล้วยแล้วล่ะ 3 ไร่ รอบเที่ยงก็มาตัดใบครับ สิแล้วบ่ เพราะว่ามันก็ยากกว่าตัดหน่ออยู่ครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ที่เห็นคลิปนี้ครับ มีหยังสอบถาม มีหยังเรื่องราวที่บ่ฮู้หยัง คันพ่อน้องออยฮู้กะสิบอกครับ เพราะว่าพ่อน้องออยกะมีประสบการณ์แหน่อยู่ แต่ว่ากะประสบการณ์นั้นก็เกี่ยวกับพื้นที่ขี้ดินของเจ้าของเองครับ ของผมเอง ประสบการณ์ก็บ่ได้ไปเกี่ยวกันกับของผู้อื่นครับ ก็สิเว้า ก็สิว่าภาพรวม ก็นี่ครับ ดินอยู่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลครับ เป็นดินแดง นี่แหละครับ ดินแบบนี้พ่อน้องออยเฮ็ดจั่งใด เกี่ยวกับพวกปลูกกล้วย กล้วยไข่ กล้วยไข่นี่ก็ประสบการณ์ก็อยู่ประมาณ 6 ปีครับ เริ่มปลูกมาแล้ว 6 ปีครับ ก็ปลูกบ่หลายดอก ทีละ 2-3 ไร่ กะปลูกไปเรื่อยๆ แบบ แกมต้นทุเรียน ปลูกกับต้นทุเรียนนี่ครับ ปีละ 2-3 ไร่มาประมาณ 6 ปีครับ ปลูกก่อนทุเรียนแปลงใหญ่ครับ ทุเรียนแปลงใหญ่ของพ่อน้องออยก็อายุ 5 ปีกว่า กับปลูกกล้วยก็ประมาณ 6 ปี 6 ปีกว่าๆ ครับ กับประสบการณ์ที่การทำมาของการปลูกกล้วยไข่กำแพงครับ ก็มีแหน่อยู่ครับ คันพี่น้องเฮาอยากฮู้เรื่องหยังก็บอกได้ครับ พอบอกได้อยู่ แต่ว่าก็ในพื้นที่นะครับ คือดินแดงน้ำยืนเฮาครับ อุบล เป็นดินแดง ดินดำก็มีคือกันครับ ก็มันเป็นดินแดงดินดำก็มีครับ ก็เขตพื้นที่นี่ก็ฮ้อนแหน่ ประสบการณ์เกี่ยวกับกล้วย เกี่ยวกับปลูกทุเรียน แต่ว่าทุเรียนนี่ก็ขอแค่อยากสอบถามอิหยังก็ขอแค่ในพื้นที่ของสวนพ่อน้องออยเองครับ เพราะว่าบ่ได้ฮู้เรื่องว่าดินทรายเขาปลูกจั่งใด แบบใดนี่ พ่อน้องออยทันได้ฮู้เรื่องครับ แบบนี้ ก็คันบอกได้ก็คือ ดินคล้ายคลึงกันครับ ดินที่คล้ายคลึงกันแล้วก็วินิจฉัยเอาครับว่าดินแบบนี้มันสิเป็นจั่งใด ก็สิบ่ตรงประเด็นเท่าดินแดงที่อยู่นี่ครับ ที่ผมทำอยู่ คันเป็นดินแดงนี่ก็มันสิใกล้เคียงกันครับ ก็พื้นที่ใกล้เคียงก็สิดีครับ คันพื้นที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็เกี่ยวกับทุเรียนปลูกจั่งใดให้มันรอด เฮ็ดจั่งใดให้มันบ่ตาย ก็มีประสบการณ์อยู่ครับ แต่ว่าก็ตายคือกันครับ พ่อน้องออยปลูกก็ตาย บ่แม่นว่าบ่ตาย มันก็แล้วแต่หม่องเฮาเอาเบี้ยมา แหล่งพันธุ์มา แล้วก็กับช่วงแรกเฮา ก็พ่อน้องออยก็เฮ็ดทันได้เป็นเนาะครับ มือใหม่ ก็แค่กำลังได้ปลูกทุเรียนได้ 5 ปีกว่าครับ ก็ผ่านการให้ลูกมาแล้ว ตอน 4 ปีครึ่งเริ่มเฮ็ดให้ลูกปีแรกครับ ก็ได้แหน่อยู่ครับ ก็บ่หลายครับ เพราะว่ามันเป็นปีแรก พอส่ำหนึ่งนี่ล่ะ พอได้ค่าหว่านค่ายาค่าไฟไป แล้วปีสิมานี่ก็มีประสบการณ์มาแหน่น้อยหนึ่งครับ เรื่องการเอาหน่วย ก็สิพยายามครับ ก็มีเรื่องกล้วยครับ ที่พ่อน้องออยฮู้แหน่ ก็สอบถามได้ครับ แล้วก็เรื่องทุเรียน ที่พ่อน้องออยประสบการณ์ผ่านมาแค่นั้นแหละครับ ทันได้หลายครับ 5 ปีกว่า 5 ปีครับ ก็คือว่าทุเรียนผม 5 ปีนี่ผมปลูกปีแรก ปลูกต้นคู่ ปลูกปีแรกนั่นตายอยู่ครับ ได้ 33 ต้นครับ 200 มี 200 ได้ 33 ครับ ผมก็ถือว่า ในเกณฑ์พอใช้อยู่ครับ ประเมินในเจ้าของนี่แหละครับ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพื่อนๆ สิเก่งจั่งใด 200 ต้นยัง 200 ถึงมูซังคิงผมปลูกอยู่ 220 กว่าครับ มูซังคิง 20 ตายไปหนึ่งครับ แล้วก็ทุเรียนหมอนกะ 205-6 ต้นก็ตายไป 12 ต้นครับ ก็ปลูกมากะ พัดแต่สามมาก็บ่ได้สามอีกครับ สามเทื่อเดียว ปีแรกปีเดียวก็บ่ได้สาม อันนี้ตกมาปีนี้ แต่พุ้นแต่ที่แรกมาบ่ตายครับ ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ ก็บ่เคยนะครับ ก็มือใหม่เฮ็ดมาเรื่อยๆ ก็มาฮอดปี เอาลูกได้ปีหนึ่ง 4 ปีกว่า ขึ้นมา เป็น 5 ปีกว่านี่ครับ เห็นเดียวนี่คิดว่าสิตายอยู่ครับต้นหนึ่ง เหงาสองต้นครับ เหงาสองต้น แต่ว่า อันตายแน่นอนแล้วล่ะต้นหนึ่งครับ คิดว่าต้นหนึ่งฟื้นครับ พ่อน้องออยกะรักษาตามสภาพครับ ฮู้หยังกะ ครับ ถ้าอยากฮู้หยังกะทักมาถามนะครับ ประสบการณ์แค่ 5 ปีครับ ปลูกทุเรียน ปีแรกเฮ็ดจั่งใด ปีสองจั่งใดกะถามได้ครับ เพราะว่าผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับ ดินแดง ดินภูเขาไฟน้ำยืนครับ อุบลเฮานี่ครับ บางคนก็ตายหลาย ก็เพิ่นก็ฮู้จั่งใดก็บ่ฮู้ก็แล้วแต่ แต่ว่าคันผู้ใดอยากฮู้อยากหยังก็สอบถามได้ครับ เกี่ยวกับทุเรียนกับกล้วยครับ ทุเรียนกับกล้วย มีอีกอย่างหนึ่งพ่อน้องออยก็ปลูกอยู่ บักหุ่งฮอลแลนด์ แต่ผมปลูก 2 ปีซ้อนนั่น ก็ถือว่าพอได้ใช้เงินอยู่ครับ ก็พอได้จุนเจืออยู่ครับ 2 ปี ปีนี้ปลูก มาเว้นปีหนึ่งครับ มาปลูกอีกปีนี้ ปีนี้บ่เป็นครับ อากาศร้อนแฮง ถือว่าหลุบครับ ถือว่าหลุบครับ บักหุ่งฮอลแลนด์นี่ถือว่าหลุบ ก็มีประสบการณ์อยู่ครับ แต่ว่าปีนี้ฮ้อน ฮ้อนอีหลีครับ ฮ้อนแล้วก็ทุนบ่มีครับ แต่ว่าคันสิปลูกไร่ 2 ไร่นี่มีทุนนี่ก็พอปลูกอยู่ครับ 4-5 ไร่ก็แล้วแต่กำลังเจ้าของครับ ก็ว่าง่ายก็ง่าย ว่ายากก็ยากครับ ของหมู่นี้ เฮาก็รอคอยครับ ปลูก หาประสบการณ์ไปแหน่ ก็นี่นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ชีวิตบ้านๆ บ้านเฮา ก็กล้วย ตัดกล้วยมื้อเช้านี่ก็แล้วเกือบเที่ยง แล้ว 3-4 โมงก็ตัดหน่อแล้วครับ 3 ไร่ ตัดหน่อเพิ่นแล้วก็ รอบเที่ยงนี่ก็มาตัดใบ ก็สิคิดว่าแล้วก็ค่ำแหน่พุ้นละครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ พอได้อันจุนเจือครอบครัวนี่แหละครับ คันสิให้ได้อันหลายๆ มันก็บ่ได้ดอกครับ แต่ว่าก็สิไคกว่ามันสำปะหลังแหน่ เฮาเฮ็ดนี่มันก็ไคกว่ามันสำปะหลัง สูงสุดก็ได้ไร่ละประมาณ 10,000 บ่เกิน 15,000 แต่ละปีแต่ละบาดนี้ก็หักทุนหักหยังออกแหน่ เฮาก็บ่ยังหยังหลายครับ มันก็ผู้เฮ็ดทุนน้อยก็ดี ก็ได้ก็เหลือหลาย แต่ว่ามันก็ดีไปจั่งหนึ่ง มันขายได้เงินเป็นก้อนครับ แล้วพ่อน้องอ้อยก็มันก็บ่ได้ปลูกหลาย มาลงบักหุ่ง ลงกล้วย ลงกล้วยแล้วก็นี่นะครับ สามทุเรียน สามอย่างนี่ครับ ไผอยากฮู้อยากหยังก็สอบถามได้ครับ สามประเภทนี้พอฮู้อยู่ครับ เพราะว่าก็เฮ็ดมา พืชสามตัวนี่ เฮ็ดมาพอสมควรอยู่ครับ แต่ว่าก็มีประสบความสำเร็จแหน่ ก็ได้แหน่ บ่ได้แหน่ ของเป็นธรรมดาครับ เพราะว่ามันก็มีภัยธรรมชาติแหน่ เฮาคาดบ่ถึง ภัยแล้งภัยหยังมันก็มีมา บางเทื่อลมก็พัดต้นกล้วยล้ม ก็บ่ได้ครับ ก็เว้นไปโดนเติบ กำลังขายมาดีๆ ก็พัดต้นกล้วยล้ม มันก็จัก มันก็สุดวิสัยนะครับ เฮาบ่ได้ค้ำครับ กล้วยนี่ กล้วยบ่ได้ค้ำ ตกแล้งมาเฮาก็หดธรรมดาครับ ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ธรรมดาครับ แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆ ครับ เห็นต้นแสดงอาการ ไผอยากฮู้ ไผอยากได้หน่อกล้วยก็สอบถามมาได้ครับ แต่ว่าอยู่ไกลส่งบ่ได้เลยครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ก็พอขี่รถมาเอามาเบิ่ง ถ้ามันมีก็พอได้แบ่งปันกันไปปลูกอยู่ครับ บ่แพงครับ หน่อกล้วยนี่บ่แพง บัดแต่มีครับ แล้วก็ให้มาเอาเองครับ ให้จัดการให้ก็บ่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้บ่มีหน่อแล้วครับ ช่วงนี้ ตัดอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันสิแย่งอาหาร แย่งอาหารของแม่ กำลังสิเริ่มบำรุงให้ได้ขายช่วงปีใหม่นี่ครับ ช่วงกฐินครับ แต่ว่าก็ราคาดีอยู่ครับ ปีนี้กล้วย ถือว่าแต่ขายมา ถือว่าปีนี้ราคาสูงสุดครับ เพราะว่าอันปีหว่างหั้นนี่ มันฝนโพดน้ำท่วม มาบาดนี้ก็แล้ง แล้งก็เฮ็ดบ่ได้ พ่อน้องอ้อยก็เฮ็ดบ่ได้ ของก็บ่หลาย แต่ว่าก็ขายอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้ราคาดีครับ ถือว่าดีสูงสุดอยู่ครับ คันดีจังซี่ไปตลอดก็สิพอได้ใช้ได้หยังอยู่ครับ จุนเจือครอบครัวครับ ครับ พ่อน้องอ้อยก็บ่มีหยังหลาย ตามที่เว้าไปแล้วครับ ไผอยากฮู้เกี่ยวกับกล้วยทุเรียน บักหุ่งฮอลแลนด์ บักหุ่งตำ ประสบการณ์ก็พอมีอยู่ครับ สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ